ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่จังหวะนี้เมกล้มครับล้มไม่เป็นไรนะมีหุ่นอยู่นะแล้ว forward มาจังหวะนี้ชนทันครับแต่วางก่อนเนาะ โอ้เกมนี้มันมากครับ แล้วยังไงมีแล้วมาครับผมสวัสดีชาวที่ไฟทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับนั่นแหละครับหลายคนที่ขอเข้ามาเนาะโปรเพลเยอร์กิ้งก่ากันนั่นเองนะครับแล้วคนที่ขอเข้ามานะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ <laughs> เห็นขอกันเข้ามาหลายคลิปเหลือเกินแล้วจังหวะนี้เดินหาไปกลาง map ครับ แล้วเหมือนเรดาร์จะขึ้นครับส่งสัญญาณว่ามีคนอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วยังไงล่ะ แล้วเป็นนักขุดครับหรือว่า Gravekeeper นะ จังหวะนี้เพลงขึ้นมาแล้วครับยังไล่กันต่ออยู่นะ skill ตะปบยังไม่มาครับแล้วตัดสินใจตีทันทีเนาะ แล้วยังไงกระโดดตามจังหวะนี้แล้วทะลุด้วยนะครับ Bleeding Lamp เนาะ Bleeding Lamp มาจังหวะนี้พังไม้ไปอีกหนึ่ง step ครับเหมือนว่าจะเอาพังไม้ไวมาด้วยนะ อ้าว ไม่เป็นไรครับกระทืบได้เนาะ แล้วเหมือนจะไปจุกตรงซากเรือเล็กครับหรือเปล่าแล้วตรงนี้กระโดดได้ด้วยนะครับ โอ้โหกระโดดแม่นมากครับ กระโดดมาตีได้เนาะแต่ว่า Gravekeeper ขุดทันนั่นเองนะแล้วมุมอย่างนี้ Bleeding Lamp ข้ามมาได้นะครับ กระโดดครั้งเดียวด้วยนะแล้วขอเกาหลังหนึ่งทีครับโดนไปหนึ่งแผลเนาะ เหมือนว่าเครื่องเนี่ยครับจะได้เยอะอยู่นะเพราะว่าไล่กันเนี่ยถือว่านานอยู่นะครับ เครื่องนานแบบนี้กระโดดมาอีกหนึ่ง step ครับไม่รอดเนาะ โอ้ดูว่ากระโดดแม่นมากเลยนะครับ มุมกระโดดนี่คือ สมกับเป็นกิ้งก่า TS จริงๆครับไม่มีผิดหวังเนาะ ผมเนี่ยครับต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นกิ้งก่าเนี่ยไม่เก่งและก็ไม่เป็นเลย <laughs> ไม่เป็นเลย ฉะนั้นคลิปนี้ผมอาจจะให้ความรู้อะไรไม่ได้มากนะครับ ก็ดูเนาะแล้วมาดูกัน แล้วจังหวะนี้เหมือนหูขึ้นครับ หูขึ้นแล้วเห็น forward มาจังหวะนี้ดักแผลไกลเลยนะเซียต้องส่งนกนะครับไม่ส่งนกแบบนี้ไม่ได้โดนเบิ้ลแน่นอนครับ แล้วกระโดดไป1 step Bleeding Lamp อีก1 step เรียบร้อยครับกระโดดตะปบโดน forward ครับ โดน forward แล้วนักขุดยังไงนักขุดไม่มีขุดเกาหลังไปอีกหนึ่งครั้งแล้วไม่รอดเนาะเอาแล้วเมื่อกี้ไม่โดนครับ แล้วอย่างนี้ยังไงเครื่องเหมือนจะเดินตลอดอยู่นะ โอ้เบิ้ล forward ไม่ได้ถือว่าอาจจะยับอยู่นะครับ เล่นตัวที่เบิ้ลง่ายแบบนี้แต่เบิ้ลไม่ได้ก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่นะ แต่เหมือนเขาจะแบนเมอร์เซนนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ มาแบบนี้น่าจะแบนเมอร์เซนแน่นอนครับ จับวางไปอีกหนึ่ง step ครับ เหมือนจะเอา perk แว่นแตกมาดักอยู่นะ นี่นะครับ perk ของเขานะ ถ้าหลายคนสงสัยเนาะ แล้วจังหวะนี้หูขึ้นครับ หูขึ้นนะ แล้วยังไงเหมือนจะไม่มั่นใจครับ ไม่เห็นว่าใครมาเนาะ มาดักหน้าเก้าอี้แบบนี้ก็พอได้อยู่นะ ถ้ากระโดดทัน ต้องดักให้เขาช่วยไม่ได้นะครับ เอาแบบช่วยไม่ได้เลยนะ ถ้าช่วยได้อาจจะยับครับ เรียบร้อยครับช่วยไม่ทันเนาะ แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อครับ ยังเสมอได้อยู่นะ จังหวะนี้ Pleading Lamb มาแล้วก็ Little Clash ครับ โอ้โห ลิ้นพันกันแต่ละ skill นี่คือ อ่านยากมากครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่จังหวะนี้เมกล้มครับ ล้มไม่เป็นไรต้องมีหุ่นอยู่นะ แล้ว forward มาจังหวะนี้ชนทันครับ แต่วางก่อนเนาะ โอ้เกมนี้มันมากครับ แล้วยังไงมีการอุ้มหลบมาหนึ่ง step ครับ แต่ไม่พ้นเนาะ forward อ้อมมาชนได้นะครับแล้วเครื่องจุดทันทีด้วยนะ โอ้เครื่องเดินไวมากครับ แล้วจังหวะนี้ skill เต็มจาก Pleading Lamb กลายเป็น Mania ครับ กระโดดมา3 step เหมือนจะไปหา forward ครับ จังหวะนี้ต้องการเธอเนาะ ต้องการแล้วยังไง ขออยู่ใกล้ๆได้หรือเปล่า forward แล้วยังไงวิ่งหนีครับ วิ่งหนีแบบนี้ไม่ได้ครับแล้วรอดด้วยนะ แล้ว skill Mania ตามมา1 step ครับ ไม่รอดนะจะหนีไปไหน ความหล่อเราจะสู้ความตื้อ <laughs> ไม่เกี่ยว แล้วจังหวะนี้ไปหา Mechanic ครับ กระโดดมา3 step ครับ skill Mania นะ แล้วถามว่า skill ทำไมอ่านชื่อไม่เหมือนกัน skill แต่ละเลเวลเนี่ยครับ เวลามันอัพเนี่ยมันจะเปลี่ยนชื่อ skill เนาะ แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับ skill Catch เนาะ ไม่ใช่บาซิลิสโอ้ย <laughs> ชื่อ skill ทำไมมันอ่านยากขนาดนี้ What the fuck แล้วจังหวะนี้ Mechanic ลุกเองไปแล้วนะครับ ปล่อยวางไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมีคนมาช่วยกันนะ จังหวะนี้ไปหาครับ ไปหา forward เนาะ คนดีคนเดิมยังไงเห็นรอยเท้าอยู่แวบๆครับ แอบแถวนี้หรือเปล่า forward ต้องการเธออยู่นะจ๊ะ แล้วเจอเป็น Seer ครับ Mania มา2 step ครับไม่รอดเนาะ Seer Mechanic ลุกเองแล้วครับ ไว้ใจได้เนาะ จับ Seer ไปวางก่อนครับ เอาแล้ว Mechanic เหมือนจะอะไร เหมือน forward มาแตะหรือใช้หุ่นมา heal เพราะว่า Mechanic ลุกเองไปแล้วนะครับ ไม่มีสิทธิ์ลุกอีกรอบ2นะ ถ้าลุกอีกรอบ2นี่คือ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ แล้วจังหวะนี้TP เข้าประตูครับ แล้วเหมือนจะเห็นใครอยู่ตรงนั้นกระโดดทับไปอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โห เรียบร้อยเนาะ ถือว่าแม่นมากๆนะครับ กิ่งก่าคนนี้ไม่ธรรมดาครับ JS เนาะ แล้วเหมือนจะวิ่งหาครับ หูขึ้นเนาะจะเป็นหุ่นนะครับ ตีหุ่นแล้วหูไม่ขึ้นแสดงว่า forward อาจจะไปรอประตูหรือเปล่า หรือจะแอบมาช่วยเพื่อน จังหวะนี้กิ้งก่าบอกหาเธออยู่นะ เหมือนจะไม่มาครับหูก็ไม่มีเนาะ แล้ว mechanic เหมือนจะคานไปออกประตูนะครับ รอก่อนเนาะกิ้งก่าบอกรอก่อนเสียจะบินแล้ว แล้วจังหวะนี้ตีลงไปหนึ่งครั้งครับแล้วหูขึ้นจังหวะนี้กระโดดไปเช็คก่อนเนาะแล้ว forward มาทันทีนะครับ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ความหล่อหรือสู้ความตื้อไม่เกี่ยวอีก <laughs> ทำไมต้องเล่นมุกเดิมแล้วหนูน้อย mechanic จะคานไปออกประตูทันหรือเปล่านะ ถ้าคานออกได้นี่คืออาจจะยับครับ forward ลุกเองออกหลุมนี่คือโอ้โห เหตุการณ์ที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะ โอ้ยับครับยับแบบยับจริงๆอ่ะ มาดูเกมถัดไปกันดีกว่านะครับ แล้วเกมถัดไปอย่างนี้ยังไง ทุกคนอยากให้ผมขึ้นจุดเกิดให้ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ แล้วจังหวะนี้เดินมาเช็คหลุมหลังเครื่องครับ สำเนียงทำไมต้องเหน่อขนาดนี้ด้วยเนี่ย แล้วเหมือนเห็นรอยเท้าครับโชคดีครับเจอตัวเป้งเนาะ Pleading Lamb มา2 step ครับ แต่กระโดดทับยังไม่ได้นะครับเพราะว่า skill ต้องปลดล็อกก่อนนะครับถึงจะกระโดดทับได้นะ Pleading Lamb มา2 step เหมือนเดิมครับ ตีไปอีกหนึ่งครั้งครับเรียบร้อยนะ mechanic ลงมาเรื่องอย่างนี้แต่มีหุ่นอยู่นะ ต้องมา fight กันอีกรอบนึงครับตรงที่เพื่อนมาช่วยนะถ้าเพื่อนมาช่วยแล้วโดนเบิ้ลนะครับแล้วช่วยไม่ได้นี่ยับแน่นอนครับฝั่งเซอร์นี่คือแพ้จะ 100% เลยนะ แล้วจังหวะนี้โลภครับจับไปโซนเครื่องเนาะแล้วจังหวะนี้ forward บอกร่างกายต้องการปะทะครับแต่ไม่ชนกิ้งก่าแต่ไม่ติด stun นะครับ เหมือนจะชนแต่ชนไปที่โล่งก็แบบนี้แหละครับแล้วถ้าทุกคนถามว่า forward เนี่ยเจมเล่นเป็นยังไงบ้างแบบคนนี้แหละแบบคนเมื่อกี้เลยนะ <laughs> ชนโดนแต่ไม่ stun <laughs> แล้วจังหวะนี้กิ้งก่าดักครับ ยังรอเธออยู่นะจ๊ะใส่จับมาช่วยแล้วจังหวะนี้ แล้วเหมือนเป็นนักขุดครับ Gatekeeper มาช่วยจังหวะนี้มีนกหรือเปล่าถ้าไม่มีนกเรียบร้อยนะครับไม่เสียการขุดด้วยนะเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจในการขุดครับแล้วตีไปหนึ่งครั้งครับ skill ปลดล็อกเต็มขั้นทันทีเนาะ จาก Pleading Lamb เนี่ยครับกลายเป็น Mania แล้ว Mania 2 step มาตะปบครับแล้วถามว่า skill Pleading Lamb เนี่ยกับ Mania เนี่ยมันต่างกันตรงไหนมันเลื่อนขั้นเนี่ยมันได้อะไรจาก Pleading Lamb นะครับ Pleading Lamb หรือว่ากระโดดปกติเนี่ยมันจะกระโดดได้2ครั้งเนาะแต่พอ skill ปลดล็อกจนเต็มขั้นเนี่ยครับมันจะกลายเป็น Mania และกระโดดได้3ครั้งนั่นเองนะไอ้ที่กระโดดดึงดึงดึงนั่นแหละครับ ก็เรียกได้ว่าเก่งขึ้นนั่นเองนะ แล้ว skill บาซิลิสเนี่ยทำอะไรได้ มันจะลงแบบรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ว่ามันแรงต่างกันตรงไหนแต่ก็ให้ main กิ้งก่ามาเม้นแล้วกันนะครับว่า skill ตะปบตอน skill ปลดล็อกขั้นแรกกับ skill ตะปบตอน skill ปลดล็อกเต็มขั้นเนี่ยมันแรงต่างกันเหรอหรือมันลงไวหรือมันกว้างขึ้นเหรอ <laughs> ผมไม่ใช่ main กิ้งก่านะครับผมตอบตรงนี้ไม่ค่อยได้เนาะแล้วจังหวะนี้ forward มาครับมีการเมเนียมา2 step แต่ไม่ตะปบนะครับแล้วตีไปที่ forward 1 ครั้งเนาะ แล้วจังหวะนี้เบิ้ลไกลไม่ได้อาจจะยับแล้วครับ เอาแล้ว mechanic เหมือนจะยอมโดนเนาะไม่รู้ว่าเครื่องใกล้เตรียมแล้วหรือเปล่านะครับแต่เครื่องก็ไม่ได้เหลือน้อยๆนะ แล้วจังหวะนี้พุ่งตัวลงมาครับ skill Clash นั่นเองนะครับ skill เนี้ยถูกปรับไปรอบหนึ่งแล้วนะ จากปกตินะครับมันลงเนี่ยมันไม่ได้ไวขนาดนี้นะถ้าเรากดลงปกติแบบปกติเลยนะครับมันจะแบบช้าหน่อยเนาะ แต่ล่าสุดเนี่ยครับมันมีการปรับให้ลงไวขึ้นอย่างที่เห็นนะครับคือลงไวมากๆนะ แล้วโปรเพลเยอร์บางคนเนี่ยครับเขาไม่ได้ตะปบนะเขาเน้นลงแล้วมาตีนะครับแบบเอาชัวร์ๆเลยเนาะ ก็นั่นแหละครับแล้วจังหวะนี้ไปหาเหยื่อต่อครับคนเฝ้าสุสาน Gravekeeper อยู่ตรงไหนจะแอบเนียนไปหรือเปล่าแล้วตัดสินใจขุดทันทีนะครับไม่เสี่ยงเนาะ กิ่งกาก็ไม่ไล่ครับเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าเนาะ แล้วเหมือนจะเห็นใครครับไม่เหนียมา2 step 3 step แล้วก็บาซิลิสลงนะครับโดนทันทีเนาะเป็นเซียนะ แต่เซียไม่รู้ว่ายอมโดนหรือเปล่านะครับไม่มีการพับไม้ดักแต่อย่างใดเนาะ เหมือนให้กิ้งก่ารอลงมาก่อนนะแล้วจังหวะนี้ครับเรียบร้อยแล้วมาดักหน้าได้นะ แล้วเหลือ2เครื่องกับอีก3คนแบบนี้จะยับหรือเปล่านะฝั่งเซิร์ฟเหมือนจะฮิวกันอยู่ครับ โอ้เอามาโซนใกล้ด้วยนะ มีการปัก peeper ครับเน้นระยะห่างเนาะแล้วยังไง2คนนั้นยังปรึกษากันว่าใครจะเข้าแต่ตอนนี้กิ้งก่าจะเข้าแล้วครับตีไป1 step เนาะแต่ว่าขุดทันนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไง forward รอ standby หรือเปล่าแล้วเมเนียมมากระโดดทุบครับบาซิลิสเนาะแล้วโดนด้วยนะครับจังหวะนี้น่าจะเข้าไม่ได้นะ ยังฝืนอยู่ครับยังฝืนแบบนี้ไม่ดีเลยนะเรียบร้อยครับก็ยังดีที่ช่วยได้ครับแต่จังหวะนี้ยังไงเมเนียมา1 step 2 step 3 step ไม่เห็นไปครับแต่ forward อยู่ตรงนี้แล้วนะ อย่างนี้ก็ไม่รอดครับ ล้มไป2คนเหลืออีก2เครื่องโอ้โหชิวๆครับ ชิวๆเลยเนาะชิวๆเหมือนแบบตอนที่เราขับรถไปกับเพื่อน2คนครับ แล้วเพื่อนของเราเนี่ยโดนสาวโทรเรียก แล้วก็ทิ้งเราไว้กลางทางนั่นแหละชิวแบบนั้นเลยนะ <laughs> ยังแค้นไม่หายเลยเนี่ยเรื่องนี้คือเรื่องจริงทิ้งไม่กลางทางแล้วมันก็หนีไป น่าคบจริงๆเพื่อนของเราเนี่ย แล้วจังหวะนี้ไม่เนียมา1 step 2 step 3 step แต่ไม่โดนนะครับโยกหลบทันได้เนาะ ไม่น่าจะรอดครับเรียบร้อยเนาะ แล้วมาดูเกมถัดไปกันดีกว่านะครับเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกิ้งก่าอันดับ1ครับ tier S อันดับ1นะครับไม่ธรรมดานะดาวก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วจังหวะนี้เดินไปกลาง map ครับกลางโบสถ์เนาะ หูขึ้นนะครับหูขึ้น แล้วโดดมา2 step ครับ เอ้า เหมือนว่าเขาจะเห็นใครสักคนหนึ่งนะแต่เขาไม่ไล่ครับหรือเปล่า หรือเขาไม่เห็น <laughs> หรือผมเห็นคนเดียว ฮะหรือมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แล้วจังหวะนี้รอยเท้าเห็นแล้วนะครับ เหมือนว่าจะยังลังเลอยู่ครับยังไม่เจอเป้าหมายที่ถูกใจเนาะ แล้วเจอคนขุดแล้วครับ อ๋อเหมือนว่าเขาจะหาคนขุดครับเพราะคนขุดเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะช่วยง่ายครับถ้าเก็บคนขุดได้ก็อาจจะไม่มีใครช่วยได้ก็ได้นะครับ แล้วจังหวะ เรียบร้อยครับเกาหลังไปหนึ่งครั้งเนาะ แล้วคนขุดนี้เจอ reflex ครับ sprint ไม้ไปแต่ไม่รอดครับกระโดดตะปบแต่ไม่โดนนะครับ เรียบร้อยครับขุดทันเฉยเลยนะ เมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะโดนนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงกันต่อยังเดินไล่อยู่นะครับแล้วมีการกระโดดครับ Pleading Lift มา1 step เนาะ ไม่รอดครับต้องขอเล่าก่อนนะครับว่ากิ้งก่าเนี่ยเอาจริงๆไหมถ้านับตามความเก่งของตัวละครนะครับถ้าผมนะในความคิดของผมนะผมว่าไม่ติด tier S ครับและก็ไม่ได้ติด tier A ด้วยนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่มันต้องใช้การฝึกฝนค่อนข้างสูงครับเรียกได้ว่าถ้าเล่นให้เก่งมันก็เก่งมากๆครับคล้ายๆกับลีโอนั่นแหละครับแต่ถามว่าตัวอื่นถ้าฝึกให้เก่งมันก็เก่งไหมมันก็เก่งเหมือนกัน <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับถ้าใครอยากเอาไปเล่นเนาะแต่ถ้าให้ผมแนะนำในตอนนี้นะใน meta ตอนนี้นะครับผมแนะนำเป็นอันโตนิโอครับหรือว่าไวโอลินเนาะ ช่วงนี้มาแรงมากครับแล้วกระโดดมาจังหวะนี้ Little Clash ทันทีนะครับ มีการดึงเหล็กมา1ครั้งครับส่งนกจากเซียด้วยนะแต่ยึกยักไม่เข้าครับเพราะรู้ว่าเลย phase นะ มันเลย phase แบบปิ่ม phase นะครับจังหวะนี้กระโดดตาม ไม่โดนนะ เขาเสียดายครับเขาเสียดายการนั่งเนาะ แล้วมีคาวบอยมาดึงจากเก้าอี้นะ แล้วจังหวะนี้ยังตามกันต่อครับเมเนียมา2 step แล้วก็บาซิลิสลงทันทีนะ คาวบอยโดนนะครับ ชาร์จตีไปจังหวะนี้แต่พับไม้ทันครับ มีการวางปีเปอร์แล้วก็กระโดดมาอีก1 step แล้วเหมือนว่า จะกระโดดดักทางหรือเปล่าครับชาร์จตีมาจังหวะนี้โดนด้วยนะ แล้วคาวบอยหูขึ้นอย่างนี้มาซับหรือเปล่าแต่เป็นนอตันนะครับสตันทันด้วยนะ แต่วางก่อนครับ คาวบอยเหมือนไปฮิวครับเหลือแค่นอตันเนาะ วางชิวๆครับ นอตันอาจจะดักผิดฝั่งนะ แล้วจังหวะนี้กระโดดมา 2-3 สเต็ปครับแต่ไม่เข้าเนาะ3คนกับ3เครื่องครับแต่มี1คนที่เจ็บอยู่นะ แล้วเห็นแล้วครับจังหวะนี้ เป้าหมายมีไม่เอา แล้วจังหวะนี้ข้ามหน้าต่างมาครับ กิ่งก่าโหดกระโดดทับผมจะตั้งชื่อปกคลิปนี้ไว้เลยนะแล้วเห็นเป้าหมายแล้วครับ มีการกระโดดดักหน้าเนาะ เป็นเซียนั่นเองนะครับ อันดับหนึ่งขอโชว์สเต็ปกระโดดแบบโหดๆหน่อยได้ไหมพี่ แล้วเห็นแล้วครับ แต่จริงๆก็ถือว่ากระโดดโหดอยู่นะ อ้าวจังหวะนี้อย่างนี้ยังไงมุมอย่างนี้ มันจะดีหรือเปล่า กระโดดยากอยู่นะครับแถวนี้เนาะ กระโดดมา1ครั้งครับ2ครั้ง3ครั้ง การกระโดดเนี่ยครับผมแนะนำเลยนะ พยายามหันหน้าจอไปฝึกกระโดดก่อนก็ได้นะครับแล้วเมเนียมาบาซิลิสตามแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่โดนเสียเนาะ ยังวนๆกันต่อครับวนๆแบบนี้อาจจะไม่ดีแล้วนะ วัดไปเลยครับแต่ไม่โดนเนาะ กระโดดมา1ครั้งครับบาซิลิสไม่รอดครับและไม้ก็พังไปด้วยนะแต่เหมือนมีคาวบอยครับถ้าดึงสวยๆหาจังหวะดีๆดูดนกได้อาจจะชนะได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ กิ่งก่ารู้แล้วครับอาจจะเกมตึงเนาะแล้วเห็นเหมือนมีคนสวมหมวกเดินไปมาอยู่ตรงนี้ครับรู้นะว่าคาวบอยอยู่ตรงไหน ปักปีเปอร์ไปก่อนครับแล้วเดินเหมือนจะเข้าตีไป1สเต็ปครับคาวบอยยังไงแล้วกิ่งก่าจับเมเนียทันหรือเปล่าแล้วเมเนียไปครับบาซิลิสตามหรือเปล่าจังหวะนี้โดน2นะครับแล้วคาวบอยโดนตีตามแล้วโอ้ไม่รอดครับ โอ้ลิ้นพันกันไป2รอบนะเมื่อกี้ แล้วมีการจับเสียมาวางครับเหลือ1เครื่องคนล้มอีก1คนเนี่ยเอาคาวบอยไปนั่งเนี่ยไม่รอดแน่นอนครับ นอตันจะมาช่วยหรือเปล่าจังหวะนี้หรือจะถอดเครื่องต่อให้มันจุดเนาะ แล้วเหมือนมีหูขึ้นครับนอตันจะมานะ จับมาก็ได้กิ่งก่าบอกก็มาดิครับ ตีไป1ครั้งครับไม่รอดนะเดินตรงๆอย่างนี้ เอาแล้วมีเหล็กมีเหล็กดึงลงครับ ก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับโดนตีเนาะและถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าดูจบแล้วนะครับหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้เนาะด้านล่างนะครับแล้วถ้าใครชอบใจคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ครับ และที่สำคัญเลยครับอย่าลืมเนาะ อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ